ครับตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกแม่เกิ๋งหลวงนะครับเนาะ อุทยานแห่งชาติเวียงโกศัยนะครับจังหวัดแพร่นะครับ นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพามาชมทางด้านในนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดแพร่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นทาง ด้านหน้านี่ก็เป็น น้ำตกแม่เกิ๋งหลวงนะครับเนาะ ถ้าเรียกไม่ถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะเพราะไม่ใช่คนพื้นที่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพามา ชมนะครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดแพร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับนี่นะครับ เป็นน้ำตกที่สวยมากเลยนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ วันนี้เราก็ออกจากบ้านมาตั้งแต่ ตีสี่เลยนะครับวันนี้ เพื่อที่จะมาเที่ยวจังหวัดแพร่นะครับ ตรงข้างล่างจะเป็นเขียนไว้นะครับว่าน้ำตกแม่เกิ๋งหลวงชั้นที่สองนะครับเนาะ นี่นะครับเป็นสะพานให้เดินขึ้นไป บนนู้นนะครับเนาะ นี่นะครับ เนาะน้ำก็ใสมากเลยนะครับ น้ำก็ค่อนข้างใสเลยนะครับ เนี่ยครับมีบันไดขึ้นไปถึงชั้นบนนู้นเลยนะครับ นี่นะครับจะต้องเดินแบบ ระมัดระวังนิดนึงนะครับตรงนี้ ก็จะทำที่ กั้นน้ำกั้นน้ำไว้แบบนี้นะครับนี่เลย โอ้รองเท้าเราก็เปียกแล้วนะครับเมื่อกี้ลุยน้ำมา เนี่ยครับ ก็สามารถเดินมาได้นะครับ อันนี้จะเป็น ชั้นที่สามนะครับนี่ น้ำตกแม่เกิงหลวง ตรงนี้ชั้นที่สามนะครับ นี่นะครับเนาะ เราก็ นี่นะครับคุณผู้ชมเราก็คงจะหยุดแค่ชั้นนี้นะครับเนาะเนี่ยครับ เพราะว่า อ่าเจ้าหน้าที่เขาเขียนป้ายไว้นะครับเนาะ ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปน้ำตก ชั้นที่ห้าที่หกที่เจ็ดนะครับเนื่องจากดินถล่มเนาะ นู่นนะครับทางด้านบนนู้นนะครับ เราก็คงจะ อยู่กันได้แค่ตรงนี้นะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศของน้ำตกแม่กึ่งหลวงนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับเราก็เดินลงมาจากด้านบนกันแล้วนะครับเนาะ ซึ่งชั้นที่ห้าที่หกที่เจ็ดนะครับ เราไม่ได้ขึ้นไปนะครับเนาะเนื่องจาก เจ้าหน้าที่ติดป้ายไว้ว่า มีก้อนหินถล่มนะครับเราเลยไม่ได้ขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเดินชมภายในอุทยานก่อนนะครับเนาะ ก่อนที่เราจะ ไปเที่ยว ที่อื่นกันต่อนะครับ ครับตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นทุ่นสีแดงๆตรงนี้นะครับเนาะ จะเป็น เขตน้ำลึกนะครับตรงนี้นะครับ มีเห็นมีปลาด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีปลาด้วยนะครับ เนาะ นี่ครับปลา ก็มีปลาเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆ ให้เราได้ชมกันเนาะ แล้วก็สามารถมานั่งเล่นนะครับมาทานอาหารตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ ตรงใกล้ๆน้ำตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับมี นี่นะครับมีน้องปลาให้เราชมด้วยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับสามารถนำอาหารหรืออะไรมาทานแบบ ใกล้ๆตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นี่นะครับ มีน้ำปลาแหวกว่ายเยอะแยะเลย น้องปลาเยอะมากเลยนะครับ ปลาตัวใหญ่มากเลยนะครับเนาะรู้ว่าปลาอะไรนะครับนี่ เยอะแยะเลย เนี่ยครับไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ เยอะมากเลย สามารถมานั่งเล่นนั่งเล่นตรงนี้นะครับใกล้เขตกับ ติดกับน้ำนี้แล้วก็สามารถ ชมปลาไปด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับน้ำตกแม่เกิ๋งนะครับเนาะ น้ำตกแม่เกิ๋งหลวงนะครับเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมีขนาดใหญ่ ไหลลดหลั่นลงมาเป็นชั้นๆรวมเจ็ดชั้น ระยะความสูงประมาณร้อย สองร้อยสิบสามเมตรมีลักษณะคล้ายขั้นบันได จากดอยแม่ แม่เกิ๋ง ซึ่งคำว่าแม่เกิ๋ง เป็นภาษาพื้นเมืองหมายถึงขั้นบันได น้ำตกแห่งนี้มีน้ำตลอดปี บันไดขั้นที่หนึ่งมีปลาพวงจำนวนมากนะครับจัดเป็นปลาน้ำจืดอยู่ในวงปลาตะเพียนนะครับเนาะ อ๋อแสดงว่าเมื่อครู่นี้ที่เราเห็นจะเป็นปลา ปลาพลวงนะครับนะนี่ครับเยอะแยะเลย นี่นะครับ ตรงนี้นะครับชั้นที่หนึ่งนะครับตรงนี้ปลาพวงนะครับเนาะ ซึ่ง ตัวใหญ่แล้วก็สีสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆจะเป็นสี อ่าน้ำตาลนะครับเนาะสีน้ำตาลปนดำ เทาๆแล้วก็ออก สีฟ้าๆหน่อยๆนะครับเนาะอ่าถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องมาชมกันเองนะครับเนาะ ซึ่งอาจจะบรรยายไม่ถูกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับคือปลาพวงนะครับเนาะพยายามที่จะซูมมาให้เห็นใกล้ๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ น้ำตกแม่เกิ๋งหลวงนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะได้เดินทางไปต่อกัน ที่อื่นนะครับเนาะ ของเมืองแพร่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับ ว่า ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับขอทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพสวยๆนะครับเนาะ